สรุปโครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการ มหาวิทยาลัยสู่ตำบล สร้างรากแก้วให้ประเทศ ตำบลชีวาน อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา โดยมีผู้จัดการตำบล ศาสตราจารย์ ดร.สามารถจับโจร และเลขานุการ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ทองใหม่ เทพราม ได้มีการดำเนินการกิจกรรม เพื่อเป็นการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมแบบบูรณาการ ทั้งหมด 5 กิจกรรม ประกอบไปด้วย กิจกรรมการสร้างผลิตภัณฑ์เพื่อเพิ่มมูลค่าจากวัสดุเหลือใช้ในท้องถิ่น ในระหว่างวันที่ 18 ถึงวันที่ 22 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 เพื่อถ่ายทอดแนวความคิดและหลักการพัฒนาผลิตภัณฑ์ โดยการสร้างมูลค่าให้กับวัสดุเหลือใช้ที่มีอยู่อย่างคุ้มค่าและเกิดประโยชน์อย่างสูงสุด เพื่อพัฒนาต้นแบบผลิตภัณฑ์ที่เป็นเอกลักษณ์ของชุมชนจากวัสดุเหลือใช้ในท้องถิ่น และเพื่อเป็นการพัฒนาทักษะการสร้างผลิตภัณฑ์ และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการสร้างอาชีพ กิจกรรมการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ด้วยศิลปะเพื่อชุมชนในระหว่างวันที่ 14 ถึง 18 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 ณ หอประชุมโรงเรียนบ้านซาด ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อรวบรวมกิจกรรมทางวัฒนธรรม ประเพณีกิจกรรมในชุมชน จัดทำแผนงาน สร้างความเข้าใจ และยกระดับการจัดการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ โดยประชาชนมีส่วนร่วมในแต่ละพื้นที่ โดยใช้วัสดุในท้องถิ่นมาสร้างสรรค์ให้มีมูลค่าเพิ่ม รวมไปถึงพัฒนาทักษะในการสร้างสรรค์งานศิลปะ และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการสร้างอาชีพ และการสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน กิจกรรมการเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่าย และการสร้างการตลาดบนโซเชียลมีเดียในระหว่างวันที่ 11 ถึงวันที่ 15 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 เพื่อเป็นการยกระดับและเพิ่มศักยภาพของผู้ประกอบการในการใช้โซเชียลมีเดียทำการตลาดออนไลน์ และเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายแบบมืออาชีพ เพื่อพัฒนาทักษะด้านการออกแบบสื่อประชาสัมพันธ์สินค้า ในรูปแบบต่างๆ เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ผ่านระบบออนไลน์ เพื่อเพิ่มทักษะการบริหารลูกค้าสัมพันธ์ บนสังคมออนไลน์ รวมไปถึงเพิ่มความรู้เกี่ยวกับด้านกฎหมาย และความปลอดภัยในยุคดิจิทัล และเพื่อเป็นการเพิ่มความรู้ความเข้าใจในการจัดตั้งวิสาหกิจชุมชน และการหาแหล่งทุน โครงการการส่งเสริมสุขภาพกายและจิตในยุคโควิด-19 ของประชาชนทุกช่วงวัยในตำบลชีวาน มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ประชาชนทุกช่วงวัยมีความรู้เกี่ยวกับสาเหตุอาการ การรักษา รวมไปถึงแนวทางการปฏิบัติเพื่อป้องกันโรคโควิด-19 เพื่อให้ประชาชนทุกช่วงวัยมีความรู้เกี่ยวกับสาเหตุอาการ การรักษา รวมไปถึงแนวทางการปฏิบัติเพื่อป้องกันโรคโควิด-19 และการดูแลรักษาตนเองที่ถูกต้อง และให้ประชาชนทุกช่วงวัยมีความรู้เกี่ยวกับการประเมินอาการตนเองเบื้องต้น และมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับแนวทางการดูแลด้านสุขภาพจิตของตนเอง กิจกรรมการปลูกกัญชาและการแปรรูปในระหว่างวันที่ 5 ถึงวันที่ 8 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อยกระดับและเพิ่มศักยภาพของผู้เข้าร่วมอบรมสำหรับการปลูกต้นกัญชา เพิ่มพูนความรู้และทักษะการเพาะปลูกต้นกัญชา รวมไปถึงพัฒนาทักษะการแปรรูปต้นกัญชา และมีการส่งเสริมการทำการเพาะปลูกต้นกัญชาอย่างยั่งยืน จากการดำเนินกิจกรรมที่ผ่านมาทางคณะผู้ดำเนินงานได้รับความร่วมมือจากผู้นำท้องถิ่น ผู้นำชุมชน รวมไปถึงชาวบ้านในพื้นที่ตำบลชีวานเป็นอย่างดี ส่งผลให้กิจกรรมสำเร็จลุล่วงตรงตามวัตถุประสงค์ของการดำเนินโครงการ